นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ค่ะป๋า
ครับ
ก่อนอื่นวันนี้วันอาทิตย์
ใช่
เราจะต้องแถลงการเรื่องลงทะเบียน
แถลงการโอ้โหเหมือนยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่าเป็นการลงทะเบียนฮวงจุ้ยสัญจรในวันที่
โอเค
12 13 และ
3
14 ช่วง 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมง
ใช่
3 วันเลย
ใช่
สู้ตาย
โอเคก็คือสืบเนื่องจากวันที่ 12 13 14 นะเป็นวันที่เราไปรับยาจินตมายะกันที่บ้านภูเขา
ค่ะ จ้ะ อือฮึ
นะครับท่านอาจารย์ก็ถือโอกาสว่าไปแล้วนอกจากได้ยาแล้วเป็นสิริมงคลเอาไว้ช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ก็อยากให้มีความรู้นะครับเอากลับไปใช้ที่บ้าน
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตอนพิเศษนะต้องป่าต้องอธิบายก่อนว่าเราจะเน้นให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ภายในบ้าน
ค่ะ อืม
และการใช้เคล็ดภายในบ้าน
จ้า
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษอาจจะไม่ได้มีไปดู
หนูว่า
location มากมายอาจจะมีนิดๆ
นี่แหละหนูว่าอาจจะเป็นอะไรที่หลายๆคนรอคอยก็ได้เพราะทุกคนก็อยาก ทราบเรื่องภายในบ้าน
ต้องทำยังไงบ้างใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเนี่ย
ที่จะ ไปบริหารภายในบ้าน
ช่วงนี้เราก็ให้คำปรึกษาเยอะเกี่ยวกับพวกคนที่ย้ายไปอยู่คอนโดใครคนที่ท่านอาจารย์แก้ไขบ้านให้นะครับ
ค่ะ อืมอือฮึ
บางทีพวกเราไม่มีความเข้าใจเราก็จะงงว่าเอ๊ะอาจารย์สั่งอะไรเยอะแยะเลยแล้วมันจะต้องทำอันไหนก่อนอันไหนหลัง
จ้ะ อืม
เป็นอย่างไรนะครับก็จะสอนเลยอธิบายทีเดียว
ค่ะ อืมอืม อือฮึ
นะครับก็คงจะใช้บ้านวัวเป็นจุดที่สอนใช่ครับนั่งคุยกันยาวๆ
จ้ะ คุยกันไป ยาวๆ อือฮึ
ทีนี้ที่บ้านวัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมันก็จะต้องมีจำกัด
ใช่ค่ะ
นะตอนแรกเราจะเปิดอิสระแต่ว่าดูทรงแล้วไม่ไหว
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรบกวนให้กับทุกท่านที่เป็น FC เราเนี่ยลงทะเบียนนิดนึงเราจะได้รู้จำนวนคนที่แน่นอน
อือฮึ อืม
แล้วก็อาจจะต้องจำกัดจำนวนคนนิดนึงเพราะว่าจะเข้าไปนั่งหมดก็คงไม่ไหว
ค่ะอืม
นะ
อ่า
เบื้องต้นนี้ก็เอาเต็มที่ capacity เต็มบ้านวัวก็ประมาณ60 คน
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ
ถ้าสนใจเหมือนเดิมนะครับก็ลงชื่อมานะครับแอดไลน์มานะครับ 0615194156
จ้ะ
0615194156 อันนี้เป็น Line ID นะครับ
อืม
แอดไลน์มาเลยแล้วก็พิมพ์นะครับวันที่ที่คุณจะมาเช่น
อืม
12 เมษาย
ค่ะ
นนาย 1 นาย 2 นะครับ1 ลายได้ 2 ชื่อ
จบอืม ค่ะ อืม
นะครับ ขอพิมพ์ชื่อมาให้ด้วยชัดเจนแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยเราก็จะตอบรับกลับไปป๋าก็จะตอบกลับไปนะครับเป็นวันที่
ค่ะ อืม
12 แล้วก็ทับเบอร์
อ่าลำดับ
นะ เราจะได้รู้ว่าของเราเป็นวันที่เท่าไหร่
ว่าไป อืม
นะครับอันนี้ก็ลงทะเบียนเหมือนกันนะครับทั้งวันที่ 12 13 และ 14 ใช่ครับ
ก็ต้องลงทะเบียนมาใครไปวันที่12แล้วพอดีค้างอยากไปซ้ำวันที่13
ก็ได้แหละแต่ว่ายังไงมันขึ้นมา
ได้ไหม ป๋าจะเฉลี่ยเดี๋ยวป๋า
เฉลี่ย
จะตรวจสอบดูนิดนึงให้
ใช่ใช่เพราะว่ามันใช้ LINE ID อันเดียวไงถ้าตาโตจอง
ใช่ค่ะ
12 13 อย่างเนี้ยป๋าก็จะให้ที่หลัง
อ๋อ
ให้คนอื่นก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่ามันสอนเรื่องเดียวกันเรื่องซ้ำๆเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าคนมันไม่ได้เยอะมันเป็นโอกาสของคุณป๋าก็ให้เต็มจำนวนเท่าที่เรารับได้ นะครับอย่าลืมนะ
อ่าฮะ
เอาพรุ่งนี้นะวันนี้ยังไม่ต้องแอดมานะครับพรุ่งนี้เช้า 9 โมงนะครับแล้วไม่ต้องโทรมาเตือน ไลน์มาเลยไลน์มาทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวป๋าจะตอบทีหลังนะครับ
ค่ะ ป๋าจะทำงานช่วงเย็นที่จะต้องจัดลำดับให้นะคะ
ใช่ช่วงเช้าก็ขอไปตรวจฮวงจุ้ยกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆจะกลับมานั่งไล่ลำดับให้นะครับ
ค่ะ แต่ตัวถือว่านี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่จะสามารถบริหารความเป็นอยู่ภายในให้มันถูกต้องด้วยนะคะ
ใช่ใช่แล้วเราจะได้เข้าใจไงขั้นตอนว่าโอ้โหเคสมันเยอะเลยแล้วเราจะไปเลือกตั้งอะไรดี1 2 3อย่างเนี้ย
ค่ะ คือ ก่อนหน้านี้ เราเน้นเรื่องที่มาของพลังเหมือนกับเรามีไฟเตรียมต่อไว้แล้วแต่ถ้าเราไม่มีการต่อไฟมาจากข้างนอกเครื่องไฟฟ้าเราก็ใช้ไม่ได้
ถูกต้อง ใช้ไม่ได้
ในขณะเดียวกันเรื่องที่เรากำลังจะบอกนี่ว่าเป็นไฟฟ้าที่ต่อมาได้แล้วแต่ปรากฏว่า
เรียงลำดับให้มันถูก
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันสลับไปสลับมามันช็อต
ถูกหรือไม่งั้นคุณก็อาจหรือคุณไม่รู้จะใช้เครื่องไฟฟ้าอะไรยังไงไฟมาแต่ใช้ไม่เป็นก็มันต้องเอาให้
ใช้ไม่เป็นใช่
balance กันนะ
บางทีมันก็ข้ามไปอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะอาจารย์ก็ไม่อยากให้ลูกศิษย์เสียโอกาสแล้วอันนี้ก็เลยให้สิทธิ์พวกคุณ
ค่ะ โอเค
นะก็รักษาสิทธิ์แล้วก็ทำกติกตามกติกากันนะ
จ้ะ
โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไร
โอเค มาและเรื่องวันนี้ที่ท่านอาจารย์สอนออนไลน์เมื่อตอนบ่าย
แล้วก็ที่เราฝากไว้ตั้งแต่เมื่อวานท่านอาจารย์อธิบายไปแล้วบางส่วนนะครับ
ค่ะ
อันนั้นนะที่ท่านอาจารย์อธิบายไปเนี่ยเราเรียกวิชานี้ว่าวิชาโอรสสวรรค์นะแต่ตัว
อือฮึ
เมื่อก่อนเนี้ยเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะครับท่านอาจารย์จะบอกเราทุกปีนะประมาณ
เออ
ช่วงธันวา
ว่าเวลาที่
พฤศจิกา
มันตรุษจีนไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไร
ใช่พฤศจิกาเนี่ยปี54
อืม
55เนี่ยอาจารย์เคยเขียนตำราเป็นเล่มๆเลยนะ
ยังสอนอยู่ใช่ค่ะ
ไม่แล้ว
จำได้
ออกมาเป็นเล่มเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
พวกเราจะมีซื้อกันไปอ่านเลย
ละเอียดยิบเลยว่าต้องทำอะไรบ้างทิศไหนทำอะไรบ้างยังไงบ้าง
ค่ะ อือฮึ
ตอนหลังมันโดนก๊อปปี้เยอะ ก็เลยบอกว่าให้คนอื่นเขียนก่อน แล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยเขียนที่หลัง มันก็เลยไม่มีใครเขียนเลยทีนี้
<laughs> จริง เออหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเขียนค่ะ
ไม่มีใครเขียนแล้ว นั่นแหละก็นะ
อืม
เราก็ทีนี้อาจารย์ก็เลยใช้เนี่ยช่องทางนี้ที่มีการคุยกับลูกศิษย์แล้วก็เป็นการเตือนหรือเป็นการให้ความรู้เพื่อเราจะได้เตรียมตัวในการที่จะเข้าสู่ยุคเก้า
เราเหมือนเราเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์แล้วเราเป็นผู้มีความรู้อย่างรู้อย่างรู้ตามท่านอาจารย์
นะครับ อยากรู้ใช่มีวิชั่นล่วงหน้าว่าเฮ้ยในยุคเก้าที่จะมาถึงเนี่ย
ค่ะ
เราจะเจออะไรบ้าง
อืม
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอถ้าเรามีฮวงจุ้ยไม่แข็งแรงแต่ถ้าเราไม่อยากเจอ
ค่ะ
เราก็ไปทำฮวงจุ้ยให้เราแข็งแรง
จ้ะ
นะครับ
อืม
อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนี่คือวิชาโอรสสวรรค์ที่ว่าด้วยเรื่องบุคคลและเวลา
อือหือ
นะครับสำหรับคนหมายเลขหนึ่งในยุคเก้า
ค่ะ
นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวป๋าบอกอีกนิดนึงก่อน
ว่า
ในบรรดาหลายๆครั้งที่พวกเราเรียนเราจะสับสนเรื่องราศี
อือฮึ
ธาตุ
อือฮึ
หมายเลขฮวงจุ้ยเวลาที่อาจารย์บอกก็จะมี3ตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่จ้ะถูกต้อง
อาจารย์บอกแล้วว่าตัวที่มีอิทธิพลและแข็งแรงที่สุดคือหมายเลขฮวงจุ้ย
หมายเลขฮวงจุ้ยสำคัญที่สุดก่อนเป็นอันดับหนึ่งอืม
ไม่ใช่ราศีนะไม่ใช่ราศีว่าคุณราศีอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นหมายเลขฮวงจุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนนะเป็นหมายเลขฮวงจุ้ยส่วนหนักเบาอันนั้นมันก็จะไป
ค่ะ อืม อืม
อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งแต่ว่ารวมๆเหมือนกันนะครับคนที่มีหมายเลข1ในยุค9นะครับ
อืม ค่ะ
นี่เป็นข่าวดีนิดนึง
ว่า
จะดีขึ้นมา
อ๋อเพราะว่าเป็นพวกตะวันออกเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เป็นพวกตะวันออกเหมือนกัน จะดีขึ้นกว่ายุค8เล็กน้อย แต่ไม่มากนัก
เออ ก็ยังรู้สึกว่าดีขึ้นอ่ะโอเคน้อยก็ยังดีกว่าไม่ดีเลย
ไม่ ดี นี้ดีแต่จะมีปัญหาเยอะ
<laughs> ดีขึ้นเล็กน้อยแต่ปัญหา
ปัญหาเยอะ
จะ
เนี่ย
ว่ามา
สรุปแล้ว ไม่ไหวแล้วมั้ง
<laughs>
นะ
เอาเป็นอันว่ารู้ไว้รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อน
ถ้า หมายถึงว่าโดยรวมอ่ะเหมือนอาจจะดีแต่ว่ามันจุกจิกเพราะว่ามันเป็นสภาวะของน้ำกับไฟปะทะกันนะครับมันก็จะเกิดปัญหาให้เราต้องแก้ไขเยอะมาก
ค่ะ อืม อืม
นะครับถ้าฮวงจุ้ยไม่แข็งแรงเนี่ยก็แค่พออยู่ได้ นะถ้าอาจารย์บอกว่าอันเนี้ยแค่พออยู่ได้เนี่ยเรียกว่าเสียชาติเกิด เสียดายเวลา ใน20ปีข้างหน้าเนี่ยจะเท่ากับว่า อยู่คงที่
อยู่ไปวันๆเลยนะเนี่ยใช้คำนี้ไหมอ่ะ
มันไม่ใช่มันแบบมันขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นลงมันก็
เออ มันก็จะทำอะไรแล้วมันก็ถอยกลับมามันก็จะเดินก้าวหน้าไปเดี๋ยวมันก็จะ
นั่นแหละนั้นอาจารย์บอกว่าในเกณฑ์ของฮวงจุ้ยเนี่ยคนหมายเลข 1เนี่ยคือทั้งยุค9เนี่ยก็จะอยู่คงที่
ไปเรื่อยๆอืม จ้ะ
นะครับ
อืม
จะไปดีอีกทีหนึ่งก็คือยุค1แต่ขอให้รอดไปให้ถึง
เป็น20 ปีที่คงเส้นคงวา
ใช่
อ่ะ
นะครับถ้าอยากให้ดีขึ้นก็ต้องมาทำฮวงจุ้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่ท่านอาจารย์เตือนไว้นะครับจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ
สำคัญอันนี้
สำหรับคนฮวงจุ้ยหมายเลข 1นะครับ
หมายเลขหนึ่ง อืมอืมอืม
มันจะเกิดสภาวะน้ำกับไฟเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องโรคหัวใจสำหรับคนฮวงจุ้ยหมายเลข 1นะวันนั้นที่ป๋าบอกไอ้โอ้ยกูรอดแล้วกูมีแซกี
อ๋อฮะ ใช่ป๋าเป็นคนฮวงจุ้ยหมายเลขหนึ่งใช่ไหม เข้มแข็งแข็งแกร่งสุดๆโอเค
เข้มแข็ง แข็งแรงสุดจริงๆหมายเลข1นี่ค่อนข้างดีกว่าคนอื่นแล้วนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเสียเท่าไหร่
เออ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วป๋าเนี่ย
นั่นเนี่ยนะ
เออ
แล้วก็ถึกอะ ประเภทถึก อันนี้สำหรับคนฮวงจุ้ยหมายเลข1นะครับก็เตรียมตัวไว้
เออ ค่ะอือฮึ
อ่ะต่อไปคนที่มีหมายเลขฮวงจุ้ยหมายเลข2ในยุค8เนี่ยอาจารย์บอกว่าคนหมายเลข2นี่เป็นคนที่
ค่ะ
สวยที่สุดใช่ไหมจำได้ไหม
ใช่ จำได้
ไม่ดีแย่มากแล้วไม่ค่อยแข็งแรงนะถ้ามาอยู่ในฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
แต่ยุค9เนี่ยมันหนักกว่าอีก
นี่อุตส่าห์รอฟังหนักกว่าอีกเข้าไปเพราะว่าหมายเลขสองเป็นคนตะวันตกเออ
มีเรื่องเดือดร้อน บ่อยๆ
อ่า
มีความถดถอยไม่มีความก้าวหน้า
จ้า
มีโรคเรื้อรังประจำตัว
โอ้
เช่นเบาหวานความดัน
อือฮึ อือฮึ
ภูมิแพ้ผิวหนัง แล้วที่สำคัญนะอาจารย์แถมให้
แถมให้ด้วย
ในยุคหนึ่ง นะ
คือเอาเดี๋ยวเอา20 ปีนี้ให้รอดเป็นอย่างนี้ก่อน
อันนั้นแค่ยุคเก้า
เออเออเออ
ถ้ามึงไม่ตาย
อ่ะข้ามไปยุคหนึ่ง
ใน ยุคหนึ่ง ดวงไม่ดี ไม่มีตังค์ โอ้จะรอดไหมเนี่ย
ก็ต้องทำแซกีก็ต้องทำฮวงจุ้ยรีบทำตั้งแต่ตอนนี้
ไม่รู้ ก็มันจะต้องไปเปลี่ยนมันจะต้องไปเปลี่ยนมันจะต้องไปเปลี่ยนฐานตัวเลขของมัน
ตุน อืม
คือดาวสองเนี่ยเราเข้าใจก่อนนะแต่ตัวดาวสองเนี่ยจริงๆในยุคเป็นดาวที่เป็นมงคล
ค่ะ
นะครับในยุคจะเป็นมงคลก็คือเป็นเรื่องของหมอ มีโอกาสได้เป็นหมอ มีความสามารถที่เป็นหมอ
ในยุคคือยุคสองอะเหรอ
ยุคสองใช่
กว่ามันจะผ่าน20 ปีไปยุคสอง
ใน180ปีเนี่ยดาวสองเนี่ยมันมีดีอยู่20ปี คือเวลาของมันเอง
ค่ะ
พอมันนอกยุคมันปุ๊บมันกลายเป็นอัปมงคล
โถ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 
พอมันเป็นหมอใช่ไหม
ค่ะ
หมอที่เป็นอัปมงคลก็คือป่วย
ค่ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานดาวสองเนี่ยเป็นดาวของความเจ็บป่วยไม่สบาย
เจ็บป่วย
ทีนี้มันอยู่กับดาวเก้า
อืม ค่ะ
เก้าเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
มันก็ยิ่งเป็นเร่งให้สองเนี่ยทำงานมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงว่ามันจะมีโอกาสป่วยเรื้อรังแล้วเราอยู่ในบ้านที่ไม่ถูกฮวงจุ้ยด้วยนะแล้วก็บ้านที่เป็นหยินอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดอาการสะสมหรือคนที่อายุประมาณสัก40กว่า50เนี่ยก็ต้องระวังตัวไว้เพราะว่ามันจะเป็นโรคแบบเรื้อรังระยะยาว นะครับ
อ่ะ
อันนี้คือ การที่เราบอกเนี่ย หมายเลขฮวงจุ้ยเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
มันแก้ไขไม่ได้มันมีแต่ว่าทำเสริมขึ้นมาแค่นั้นเองนะ
ค่ะ
เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าสมมุติเราเป็น2เราไปทำแซกีที่เป็น8มันก็จะกลายเป็น28
อ่ะทำฮวงจุ้ยเยอะๆค่ะคนฮวงจุ้ยหมายเลขสอง ขับเคลื่อนไปให้ได้มากที่สุด
แล้วก็เตรียมหาทางตุนไว้
ตุนไว้ค่ะ
สำหรับคนฮวงจุ้ยหมายเลข 3นะครับหมายเลข3ก็เป็นธาตุไม้ใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆดาว3ก็
อืม
ในยุคก็ดีนะแต่ว่าถ้านอกยุคจะมีปัญหาเรื่องขัดแย้ง
ค่ะ
ทะเลาะกัน
จ้า
คดีความ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนดาว3 ในยุค9 นะเหมือนจะดี
สาม เก้า
แต่ไม่เท่าไหร่ ดีช่วงสั้นๆเป็นพักๆส่วนใหญ่ถ้าจะดีจะต้องเหนื่อยมาก
อือฮึ อืม
เป็นไง
ก็ต้องทำงานก็รู้สึกฮ่าอีก <laughs> ฮ่า
<laughs> แต่ว่าตัวมันเองกับตัวยุคเนี่ยมันเป็นฉายเหวยนะมันเป็นเจริญเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่ามันเหมือนจะดีไง
อืม ค่ะ เออ เป็นฝั่งตะวันออกด้วยกันเนี่ยแหละอะแต่เออ
แต่ด้วยกันแล้วมันเป็นเจริญด้วยมันถึงเวลาที่มันควรจะเป็นเจริญใช่ไหมแต่ธาตุมันเองอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาอย่างที่บอกว่าดีเป็นพักๆเพราะว่า
ใช่ อืมอืม
ไม้กับไฟอ่ะมันก็จะค่อยๆมันขึ้น
พึบพับอ่ะฟึบเสร็จวันนั้นเสร็จก็ต้อง
มันก็มอดแล้วก็ต้องรอสะสมพลังใหม่
พลังมาอีกก็ลุกพึบฟับลุกโชนเอ้ยอะไรปุ๊บปุ๊บเสร็จใช้งานไปมันก็ตกลงไปอีก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกเหมือนกันนี้เราก็ย้ำว่าทางแก้ไขที่ท่านอาจารย์เขามองแล้วเตรียมให้เราก็คือการทำแซกี
ถูกต้อง
ถ้าคุณมี8เข้าไปเสริมคุณจะกลายเป็น38 มันก็จะกลายเป็นคู่ยุคด้วย
อืม ค่ะ คู่ อ่า
แล้วมันก็จะยิ่งสะสมพลังเอาไปใช้ได้แล้วในยุคที่คุณมารวมกับ9เข้าไป
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้คุณไปได้ไวกว่าคนอื่น
อือหือ
เห็นไหมนี่ 3หมายเลขแล้วนะ
จ้ะ อ่ะ
ต่อไปหมายเลขที่4 นะครับจริงๆหมายเลข4กับหมายเลข3เนี่ยเป็นธาตุไม้เหมือนกันคล้ายๆกันแต่4จะซวยกว่า3
ค่ะ คล้ายกัน <laughs> นี่เราฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเออจะดีก็เอามา
<laughs>
สวยอีกแล้ว
ไม่ดี สวยกว่าเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ฐานของ4เนี่ยมันเป็นหยิน
ถูกค่ะ
นะ
อืม
9มันก็เป็นหยิน
<laughs>
<laughs> นึกออกไหมไอ้3มันยังเป็นหยาง
เออ ค่ะ
9มันเป็นหยินใช่ไหมมันก็ยังเป็นคู่นะแต่ว่า4เนี่ยที่มันแย่กว่า3ก็คือเพราะว่าตัวเองมันก็เป็นหยินด้วย
อืมอืมอืม ก็กลายเป็นหยินหยินไปอีก
ใช่เพราะฉะนั้นสภาวะในการตกต่ำเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากกว่าคนที่หมายเลข3นะ
จ้ะ อือฮึ
ก็คือเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกดีช่วงสั้นๆแล้วก็ตกลงมา
ค่ะ อีกแล้ว
แล้วช่วงที่ดีก็จะเหนื่อยมาก
อ่ะ
อันนี้คือลักษณะของ คนทั้ง4นะเอาแค่นี้ก่อนวันนี้10กว่านาทีแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้
จ้ะ พรุ่งนี้มาต่อ
เราค่อยมาต่อกันใหม่นะครับอย่างที่บอกนะครับอาจารย์เตรียมวิธีไว้ให้แล้วนะครับอาจารย์เองก็มองออกไม่ใช่มองไม่ออกเพราะว่าเหมือนวันนี้ที่อาจารย์สอนรู้ก่อนล่วงหน้าเขาถึงเตรียมตัวป้องกันนะครับเหมือนรู้ว่าฝนจะตกเนี่ยเราก็เอาร่มไปซะมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ เสื้อกันฝนหมวก
ไม่เปียกเปียกก็น้อย
อืม จ้ะ
นะครับอันนี้คือการแก้ไขโดย
ของอาจารย์นี่เตรียมเต็นท์ไว้ให้เลยนะ เออกันฝนเตรียมเต็นท์ปิดไว้ให้เรียบร้อยเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวมีรถเหมือนนั่งอยู่ในรถเลย
อ่าไปไหนก็
ตกก็ยังไปได้อยู่อะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนพื้นฐานดวงตัวเองให้มันแข็งแรงโดยการที่เอายุค8กับยุค9มาเสริม
ถูกต้อง อือฮึ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของเราแหละถ้าสนใจนะครับก็ บอกว่าง่ายที่สุดและคุ้มที่สุดก็คือการทำแซกี
ค่ะ
นะครับมันถึงจะมีแรงส่งให้ตัวเองไปต่อ
คือตอนนี้มันเป็นวิชาที่เราต้องพูดถึงอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าเป็นการใช่ที่ท่านอาจารย์เอามาช่วยให้ได้มากที่สุดตอนนี้ไง
มันจะหมดแล้วแหละ มันได้แค่นี้ อาจารย์ก็บอกว่ามันช่วยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่าพอมันเป็นยุค9มันก็ทำมันก็ไม่มีประโยชน์นั่นไง
โอเค ค่ะ
นะ
มันช่วงเวลามิติของเวลามันไม่ใช่ในช่วงยุคเก้าไง
ได้ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็ทำทันในวันที่8พฤษภานะ
จ้า
ถ้าสนใจก็ติดต่อคุณโอไป 0818104229 อ่ะ
ค่ะ ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
สิ่งของทั้งหลายจะมีคุณค่าขึ้นมาได้นั้นไม่ใช่อยู่ที่การมี แต่อยู่ที่การนำไปใช้
อืม
ฮวงจุ้ยในใจก็เช่นกันนะครับ ไม่ใช่แต่ว่าฟังอย่างเดียว
เออ
เอาไปใช้ด้วยนะครับ
ทั้งที่ง่ายง่าย
นะครับก็ ขอให้ทุกท่าน สำเร็จฮวงจุ้ยในใจแล้วต่อด้วยฮวงจุ้ย
อืม
ทั่วไปต่อนะครับผม
อ่า
ก็วันนี้ สวัสดีนะครับ
มาเร็วไปเร็วต้องมีทุกวันค่ะฮวงจุ้ยในใจ